เหตุการณ์สุดสลดเมื่อ10กว่าปีก่อน ภาพอันสยดสยอง เสียงกรีดร้องอันโหยหวน ยังดังก้องติดหูติดตาเรามาจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์ไฟไหม้สถานบันเทิงชื่อดังในย่านเอกมัยซานติก้าผับ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งร้อย และผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมาก และยังมีผู้ที่เสมือนตายทั้งเป็นอีกหลายคน เราจะพาทุกท่านย้อนไปในเหตุการณ์ครั้งนี้กันครับ เคาท์ดาวน์มรณะ ซานติก้าผับ ย้อนไปเมื่อราว10กว่าปีก่อน ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2551 กำลังเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่คือปี 2552 บรรดาเหล่าเหยี่ยวท่องราตรีทั้งหลาย ก็ได้เลือกสถานบันเทิงแห่งนี้เป็นจุดเฉลิมฉลองเพื่อเคาท์ดาวน์เข้าสู่ปีใหม่ หลังสิ้นเสียงสัญญาณการเคาท์ดาวน์ทางด้านหน้าของเวทีในผับนั้น ก็ได้จุดพลุและดอกไม้ไฟ เพื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่ นักดื่มเหล่านั้นเริ่มเมาไม้ได้ที่กำลังมีความสุขในเวลานั้น แต่ผ่านไปได้ไม่ถึง5 นาที นักท่องเที่ยวเหล่านั้นก็เริ่มสังเกตเห็นแสงประกายเต็มฝ้าเพดาน แสงนั้นไม่ใช่แสงของพลุหรือดอกไม้ไฟแต่อย่างใด แต่แสงนั้นคือแสงของไฟที่กำลังไหม้จากบนเพดานด้านหน้าของเวที และกำลังลุกลามเข้าสู่ตัวอาคารอย่างรวดเร็ว เหยี่ยวราตรีผู้เมาไม้นับพันชีวิตที่อยู่ในตึกนั้น ต่างพากันวิ่งหนีเพลิงนรกกันอย่างจ้าละวัน โดยที่ผับนั้นมันมืดมากทำให้มองอะไรไม่เห็น ต่างคนต่างวิ่งโดยไม่คิดชีวิต บางคนไม่เคยมาผับนี้มาก่อน จึงวิ่งไปยังทางที่เข้ามา บางคนเพื่อเอาชีวิตรอด วิ่งชนกันล้มกระจัดกระจาย แบบไม่สนใจคนอื่น แล้วคนที่วิ่งตามมาก็เหยียบซ้ำทำให้ลุกไม่ขึ้น ควันไฟเริ่มพวยพุ่ง เริ่มโหมไหม้อย่างรุนแรง ผู้คนเหล่านั้นเริ่มสำลักควันไฟ บางคนวิ่งจูงมือกันอยู่ ไปต่อไม่ไหว ล้มฟุบลง หาเพื่อนไม่เจอแต่นอนจมลงพื้น บางคนก็ได้ฝ่าออกมาเอาชีวิตรอดได้ นักดื่มที่อยู่ริมประตูสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัย ไฟเริ่มลุกลามไปทั่วทั้งตัวอาคาร บางคนคลานออกมาจากอาคารด้วยสภาพที่แขนขาไหม้ นักดื่มที่อยู่หน้าเวทีนั้นหาทางออกไม่เจอจนต้องนอนจมกองเพลิงอยู่ในผับแห่งนั้น ส่วนนักร้องนักดนตรีก็ได้วิ่งหนีไปทางด้านหลังของเวที และมีบางคนวิ่งตามไปทำให้รอดชีวิตในครั้งนั้น ผ่านไปได้30 นาทีไฟกำลังโหมไหม้อย่างรุนแรง เริ่มไหม้ตัวอาคารทั้งหมด เหล่าบรรดารถดับเพลิงทั้งหลายก็มาถึงได้เข้าฉีดน้ำอย่างทุลักทุเลเพื่อเข้าสกัดเพลิงไม่ให้ลุกไหม้ลามไปยังชุมชนใกล้เคียงด้วยความยากลำบาก บรรดาเหล่ากู้ภัยก็ได้เข้าช่วยเหลือผู้ที่กำลังล้มลุกคลุกคลานออกมาจากตัวอาคาร เป็นภาพที่สยดสยองแก่ผู้พบเห็นในเวลานั้น เสียงกรีดร้องให้ช่วยดังระงมไปทั่วทั้งบริเวณ ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง เพลิงก็เริ่มสงบลงทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยและพยาบาลต่างเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ และเริ่มค้นหาผู้เสียชีวิตจากซากปรักหักพัง กู้ภัยได้ลำเลียงศพผู้เสียชีวิตออกจากตัวอาคารนำมาห่อผ้าขาววางเรียงเป็นทางยาวทำให้พบว่ามีผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดถึง66ศพและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ200คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบศพผู้เสียชีวิตมากที่สุดบริเวณบันไดของอาคาร เนื่องจากคนเหล่านั้นกำลังหนีตายโดยมุ่งตรงมายังบันไดทางเข้า ชีวิตนับพันชีวิตหนีตายออกมาทางบันไดทางเดียวทำให้สภาพศพที่พบนั้นเข้าใจได้ว่ากำลังหนีตายอย่างไม่คิดชีวิต บางศพหัวมุดเข้าไปในยังรูปกรงหน้าต่างเพื่อปีนหนีทางนั้น บางศพมือจับราวบันไดไว้แน่น บางศพนอนทับกันกองเป็นทางยาว บางศพหนีไปหลบใต้บาน้ำ บางศพก็ได้ยื่นมือยาวขอความช่วยเหลือ ท่าทางของแต่ละศพทำให้รู้ได้เลยว่า เขาเหล่านั้นถูกเผาทั้งเป็นอย่างอนาจใจ ก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าค้นหาสาเหตุ โดยที่เกิดเหตุพร้อมกับคำให้การจากนักท่องเที่ยวในคืนนั้น ต่างก็ชี้ไปยังนักร้องนำวงเบิร์นเป็นผู้จุดพลุ เป็นเหตุดังกล่าวทำให้นักร้องรายนั้นถูกจับดำเนินคดีพร้อมกับเจ้าของผับ แต่ต่อมาไม่นานกระทรวงยุติธรรมก็ได้เข้าให้หลักฐานเพิ่มเติม โดยใช้คลิปวิดีโอในช่วงเวลานั้นเปิดเผยในที่สาธารณะทำให้ศาลได้ยกฟ้องทั้งสองราย แต่ได้พิพากษาจำคุก 3 ปี ไม่รอลงอาญาและให้จ่ายสินไหมทดแทนจำนวน 8.7 ล้านบาท แก่กรรมการของบริษัทที่ทำเอฟเฟกต์ในค่ำคืนนั้น ภาพจำเหล่านั้นได้ฝากแผลลึกในใจและในร่างกายของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเสมือนกับตายทั้งเป็น ที่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตานองหน้าว่า เขาได้สูญเสียญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง และร่างกายบางส่วนที่ไม่สามารถหวนกลับคืนมาได้ เคาท์ดาวน์มรณะซานติก้าผับ